เราจะใช้เวลากี่วันถึงจะแกะเทปใสออก จากการเสียบยอด นะ เช้านี้ลุงยิ้มก็มาดู ผลผลิตหรือดูฝีมือในการ เสียบยอด นะนี่ก็เป็นยอดของ มะม่วง มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเบอร์สี่ มีทั้งหมด สามยอด นะนำมาเสียบกับต้นตอ ที่อยู่ในสวน เวลาผ่านไป ก็ปรากฏว่ามีอยู่ยอดเดียวที่รอด นอกนั้นตาย อย่างยอดเนี้ย ก็ ตายแล้วก็เลยตัดเอามาดูสาเหตุครับ ว่ามันมาจากสาเหตุอะไร เพื่อจะได้ศึกษาและเรียนรู้ นี่ก็แกะเทปออก กิ่งยอดที่เสียบ ตายเรียบเลยครับ ไม่มีสีเขียวเหลือเลย อ่ะไม่ว่ากันครับ ตายแล้วก็เริ่มต้นใหม่ จะเห็นได้ว่า มันก็ติดนะครับ แต่มันทำไมถึงตายเออ ก็คงจะเป็นเรื่องของเชื้อราหรือเป็นอย่างอื่นจึงค่อยศึกษาต่อ หลังจากนั้นก็มาที่ต้น นะต้นตอของ มะม่วงโชคอนันต์ นะซึ่งเสียบยอดเพื่อต้องการอนุรักษ์มะม่วงตลับนาคพันธุ์ลูกใหญ่ ก็ปรากฏว่าเสียบมาได้แล้ว เดือนกว่าทีเดียว ก็แน่ใจว่าติดแล้วก็เลยมาแกะ แกะเทปไทยแกะเทปใสออก ก็เป็นที่พอใจครับ ส่วนจะรอดไปอีกนานหรือไม่นานอย่างไร คงค่อยติดตามกันอีกทีนะครับ